สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่ป้าน้าอา FC ที่ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามสวยๆพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่ามื้อนี้กับช่องพ่อน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้ คลิปนี้ก็เฮาสิพาพี่พาน้องไปเล่นน้ำพี่น้อง ไปเล่นน้ำอยู่หนอง หนองไอไล คือเห็นป้านุ้ยแวบๆมา เจ้าสงสัยเพิ่นสิมาเก็บผักบุ้งพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน สงสัยเพิ่นมาเก็บผักบุ้ง สิเอาไปลวกกินกับป่นกบบ่จัก หรือว่าสิเอาไปผัดผักบุ้งไฟแดงบ่จัก เห็นแวบๆแวบๆอยู่ เฮาก็เลยย่างมา เฮากำลังถางหญ้าเมื่อกี้นี่ เงยหน้าขึ้นมาไปเห็นป้านุ้ย พู้นอยู่คันหนองพู้น เข้ามาในสวนลูกพี่แหละพี่น้องเอ้ย สบายดีป้านุ้ย สบายดี
อ้าว สบายดีพี่น้อง ลงลุยผักบุ้งพี่น้องเอ้ย
บ่ย่านปลิงบ่
ตะกี้ว่าย่านอยู่ แหกอันอ้ายเพิ่นว่าบ่มีดอกว่าซั่น
ไผบอก
อันอ้ายเฮานี่แหละ
เจ้าของหนอง
แม่น
เพิ่นลุยมาเบิดแล้วบ่นี่
แม่น
เพิ่นก็เลยฮู้ว่าบ่มีปลิง
เออ
อ้าว แนวนั้นบ่
แนวนั้นว่ะ จังว่าลงซะว่ะ
<laughs> อิ้ว พี่น้องเอ้ย
ซะว่าซั่น สบายดีพี่น้อง สบายดี เก็บผักบุ้งมากินกัน
ป้านุ้ยมาเอาผักบุ้งพี่น้องเอ้ย
ตะกี้น่ะงามๆ เดี๋ยวมันจะแก่แล้วค่ะ
เนาะ อยู่ลุ่มพู้นเลย
เออ โอ้ย สิบ่ได้อันใส่เฮือบ่คันว่าอะ
จักแหละ
มีเฮือได้เนาะ
เก็บผักบุ้งป้านุ้ยว่าจะไปเฮ็ดได้กินเอ้ย
เอาไปผัด
ฮะ
ไปผัดกิน
<laughs>
กินข้าวเช้านะหำ
กินเลยเด้
ได้ยังกิน
ฮะ
ได้ยังกิน
ได้อัน ฮะ แม่หมกปลาเอ้ย เบิ่งเบิ่ง ลงลุยน้ำก่อนพี่น้อง <laughs> เพียงนี้แหละ ปาดติโธ่ พี่น้องเอ๋ย
ป้านุ้ยจะเตี้ยเพียงคอป้านุ้ย
มันฮ้อนๆ ลงเล่นน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ ว้าย
ขนาดบักหำยังซ้ำนั่นแหละ แม่เอ้ยสิซ้ำใด
ยอดงามอยู่ลุ่มเนี่ย
ถ้าเอาเด้อน้องติ๋ม
ถ้าเอาเด้อ
ถ้าเอา ถ้าเอา
ผู้เลยอยากได้ มื้อหน้ามาลุยเอาไปกินแกงกับแกงหน่อไม้คักขนาด
เออ มันอ่อนบ่ครับ อ่อนมันนั่นน่ะ คือน้ำ
อุ้ย เย็นเย็นพี่น้องเย็น
โอ้ เพียงหยังป้านุ้ยน่ะสิเพียงหยัง
เออ พี่น้องเอ้ย ป้านุ้ย เอาไว้อะ
ค่าแล้ว ค่าแล้ว โอ้ย เฮ็ดที่ไหนมาเนี่ย
ป้านุ้ย ป้านุ้ยไปบ่ได้แล้วพี่น้อง
โอ้ ค่ะ อันป่าผักบุ้ง จะเป็นซาด
น้ำเลิกเลยเนาะ
เออ
โอ้ย เห็นพี่น้องงามพี่น้องเอ้ย
เพียงคอ
เอ้ย
มา
จะเข้าป่ามันแล้วบ่เฮ้ยเนาะ งมหอย
มีหอยเอาหอยแล้วค่ะนั่นนี่
หอย งมหอยก้นภูนั่นติ
คันมี
ไปงมหอยอีหลีใครแล้ววะ ยันก้นภูนั่นติ มันแล้วงมหอยบ่ไหวเด้อ ให้งมหอยแบบนั้น คันงมหอยอีหลีใครอยู่บ่
มันสิได้กินแน่เนาะ
น้ำเลิกพี่น้องเอ้ย
เพียงคอป้านุ้ย บ่ได้แกล้งเลยพี่น้อง
เอาอีหลีเด้อนี่
บ่ได้แกล้งเลยพี่น้อง ไปสิบ่ได้ รอดตาย
ห้ามเข้าป่าผักบุ้ง ลอยน้ำเป็นอยู่บ่นี่
เออ บ่อยากเป็นปานใดนะคะเว้ย
โอ้ย สิได้งมเอากันบ่แห้งเลยพี่น้องกันได้เลย
บ่อยากว่าปานใดดอก ลอยน้ำนี่บ่จักถนัด
ป้านุ้ยบ่ถนัดเพิ่นว่า บ่ถนัดเพิ่นมาเอาอัน แนวอยู่น้ำเนาะพี่น้อง สร้างวะ เห็นเพิ่นถือถุงยางมากับอันน้องติ๋ม เฮ้ย ว่าพากันไปเอาผักบุ้งนะ
เออ พากันไปเอาผักบุ้งที่บ่ทำ
เอาทางหญ้าอยู่ เอาไว้
เออ เอา เอา
เอาเนี่ย ทางหญ้า
เออ
นั่นอันตะกร้าหัน
เออ
มันอันนั้นมันหก
เออ เออ เออ
เก็บผักบุ้งซอยอีป้านุ้ยก่อนพี่น้อง
เออ ไอ้ อ้ายคือบ่มีเท้าบ่อ้ายปีนี้นะ ผู้เฒ่าเท้า เออ ตะกี้นะ
โอ้ย พี่น้อง แวะ จะมา
อืม
ติโทพี่น้อง
ที่เป็นหยอดงาม
ที่เป็นหนอนใหญ่ๆงามๆเลย มื้อหนาวก็ลุยเอานี่นะ
เออ เด็ดลายแห่งกระโปรงเนาะ
แม่น
เอื้อยเอาไปอันลงละน้องนะ เฮ้อ น้องจี้บ่ อันมันเอาอันมาแต่อันน้ำยาทั้งอันบ้านยามันพู้นแล้วไง
หลายเท่านะ
เออ
เออ โอ้ เท่าค่อยเกิดพี่น้องปีนี้ อะ
อัน เออ ไว้หาผู้สาวบ่
ลอยน้ำก็บ่ค่อยเป็นปะนุ้ยวะ หักลุยเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย ขี้งออยู่เดี๋ยวนี้ ขี้งอสิได้งมออกกันอยู่ อ่ะ ยอดงามอยู่เลย
เอ้ย
ห้อยเฮาเด็ดนั่นนี่
เออ
กำลังปรุงอีกจัก 4-5 มื้อหรืออาทิตย์หนึ่ง เออ งามอยู่ดอก
เออ ไปไอ้ เออ โอ้ มันน้องมา น้องนุ่งมาเอา เพราะว่าให้ลุยเอง
เออ มันล้านมาเอา พะลงเอาหายบ่
เออ มันล้านมาเอา พะลงเอาให้
จึงได้ลูกพี่ก็ได้ พี่น้องเอ้ย เป็นพี่น้องกันอยู่ว่าเดี๋ยวนี้บ่
อ้ายเฮาก็ได้
เบิ่ง ยื้อเอาทางนี้ก่อน
งามอยู่
นี่นะพี่น้อง โอ้โห พี่น้องงามๆพี่น้อง น้ำเข้ากล่องแล้วบ่จ๊ะ เดี๋ยว ที่โต อ้าว คอย นี่ว่าลูกพี่ ตัวเจ้าอันม้วนม้วนให้นะ คอยเอาไปรถเข็นหนึ่งนะเต็มแล้วน้องคอยเดี๋ยวนี้
เอาแน่นอนบ่
อุ้ย ติดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อุ้ย หำ เหลือ มันบ่แม่นอยู่คอบัดนี้นะ
รวมเลยได้พี่น้อง
มันก่ายคอแล้ว ลุกก่อน ลุก ลุก
ที่โต
เฮ้ย
มาเด้อ ม่วนๆ พี่น้องเอ้ย ไปไปไป
มามามา เลิกไอ้หมองนี้นะ
น้ำลึกน้ำลึกเพิ่นว่าโอ้ขนาดเฮาก็ยังได้ยิงพี่น้องเอ้ย เอาแวะ
น้องชายได้เยี่ยงคอยสิ
เอา
เฮ็ดได้ได้ลอย
ห้ามเข้าป่าผักบุ้งเด็ดขาดใครยันในงมหอย เข้าป่าไม่ได้งมหอยโลด ไปพัดพี่น้องเอ้ย
แซ่บผักบุ้ง
ให้ป้านุ้ยพัดสู่กิน
ผักบุ้งน้ำมันเฮาแซ่บพี่น้อง
แซ่บลูกพี่แซ่บ มีไก่มีหมูใส่แห้งคัก ห้อยเพิ่นตัดด้วยนะ ขึ้นมาทางพี่ได้ปะ
ได้ครับ
พี่มาทางพี่เริ่มจะไปรอบนี้นะ โอ้ยโพดผักบุ้งพี่น้องเอ้ย ให้ลูกพี่เพิ่นตัดให้ เฮาก็มาอุ้มเอาตอนนะ รถเข็นหนึ่ง กำลังน้องเฮาเดี๋ยวนะ
เออ
กำลังติด
อันบัดนี้แล้วน้องเฮามีแต่บัดนี้บ่ได้มารบกวนเพิ่นดอก
เออ
น้องเฮา
อันนี้เพิ่นก็บ่ได้ว่าดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ใครอยากได้ก็มาเอาโลด เพิ่นก็บ่ได้ว่าดอก
ใครอยากได้เบิดบ้านเบิดเมืองมาเอา
บ้านเมืองมาเอาก็ได้ พี่บ่หวงดอก เว้าถึกคอขอกินก็บ่ถี่เพิ่นว่า เว้าบ่ถึกคอขอซื้อก็บ่ขายเพิ่นว่า แม่นบ่ลูกพี่ แม่นบ่น้องเว้านะ เว้าถึกคอขอกินก็บ่ถี่ เว้าบ่ถึกคอขอซื้อก็บ่ขาย อ้าวผักบุ้งแดงพี่น้องเอ้ย มีแต่ยอดงามๆเลยนี่ เถอะ อ่อนๆงามๆเลยฮะ นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คุยตำบักหุ่ง คุยแกงหน่อไม้ สุดยอด น้ำท่วมคอมันสิตายอะไร ตอนน้ำท่วมมาใหม่ๆ ได้น้ำมาหลายๆนะ แล้วพัดโผล่ขึ้นมาเสย
กินแล้วนี่ว่ามันร้านมามุดเอาอันมันต้องก็ขึ้นมาอันที่ทำพอทันอันพ้นนะ
มันกำลัง
อ๋อ ตัวแห้งก็งาม
กำลังส่องขึ้นมาบ่
กำลังส่องนะ
อยู่พื้นน้ำมาบ่
อวบๆ อยู่พื้นน้ำ แล่น
เฮ้ย พี่น้องทางนี้ อันทีกับไล่จักตัวได้เป็นยอด จักตัวได้บ่ยอดเลย
เห็นชัดบ่บัดนี้
อันนี้เห็นชัดเลย ยังออกมาอัน บ่อนเพิ่นบ่ทีปานใด ตื้นเลยพี่น้องวางนี่ <laughs> ปลาหนุ่ยคือสิอันบ่จมน้ำแล้วล่ะบัดนี้
ตื้นแล้วพี่น้อง
มาน้ำตื้นแล้ว สิได้ คือยอดน้อยแถวนี้ อันใดปิงนะลูกพี่ โอ้ย จับนี่แม่เนาะ สิเอาไปเอาเงินคนเบิ่ง ลืมพกปิงมานำพี่น้องเอ้ย สิไปเอาเงินลูกพี่เนี่ย เพิ่นว่าบ่มี เพิ่นว่าเพิ่นงมหอยมื้อนั้นก็บ่เห็นจับเด้ นี่ โอ้ เจ้า ยอดงามพี่น้องเนี่ย
สิได้เงินอ้ายคักๆ อ้ายดูเนี่ย
ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขึ้นมาถึงคันหนองแล้วบาดนี้ โอ้ ปลา ปลายังพี่บ่อนคือใหญ่แท้เนี่ย
เป็นไง พัน
ปาดเถอะพี่น้อง เอาไปขายบ่กระดอแท้
งามพี่น้อง งาม
โพดโพพี่น้อง อู้ ทุทุ
น่ากิน
สิเมือแบ่งมาให้น้องไผ่เพิ่นนำพี่น้อง เฮาก็เลยเก็บเอาบักหลายๆ เนาะ เอาเมือฝากแม่น้องมินนำพี่น้อง เทื่อเพิ่นอยากกินกับตำบักฮอกบักหุ่ง กินกับลวก กินกับป่นกับแจ่วก็ได้เนาะ ก็เลยเก็บเอาสิหลายๆ แน่พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นบ่ว่าดอก ได้สำหรับเก็บเอาโลดเพิ่นว่า สัจใจอยากให้สางออกแค่ครึ่งหนึ่งไปแล้ว เครือมันก็ได้ เพิ่นก็ได้ กินปลายาก เต็มหนองทั่วหนองเลยเนี่ย ลาแล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้อง เบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน ที่ติดตาม ที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้แน่ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี